คิดนี่แหละมีอิทธิพลหลาย แต่เราบ่เคยรู้จักมัน ทุกขณะความคิดของเราเนี่ยที่มันกำลังคิดอยู่ในปัจจุบันที่โพสต์ไปบนคำมันนั่นแหละคือความเกิด เมื่อใดที่เราขาดสติแล้วไม่เท่าทันมันในขณะเดียวกันถ้ามันเกิดตายลงไปใน ในขณะนั้น มันตะยานบ่จะว่า
มันมันตายนี่มันคือยังไงคะคือเราไม่สน
<laughs> คือเจ้าตายอ่ะ
เราไม่สนใจมัน
ไม่ บางเทื่อนี่เจ้าบ่สามารถถ้าเจ้าบ่มีสติพอความคิดที่มันคิดสืบเนื่องกันเป็นขณะขณะ มันคือความเกิดเด้ความเกิดนั่นละภพอยู่หั่นละ แต่เจ้าตายไปพร้อมกับความคิดใดอารมณ์ใดที่ค้างๆนั่นแหละคือภพนั่นแหละคือแดนเกิดแต่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นโทษของความคิดตรงนี้เลย
มันเรียกว่าคล่องด้วย
มันเลย มันคล่องอยู่แล้วจะไปนั่งมึงเลยเวลามันคิดอย่างเนี้ยแต่ละขณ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 ะเราไม่เคยเห็นความสำคัญไม่เคยเห็นโทษของมันเลยความคิดเนี่ย ถ้าเราหันมาฝึกมีสติดูมันจริงๆเนี่ยโอ้โห มันเป็นนายที่ทารุณมากเลยนะ <laughs> จิตที่ไม่ได้ฝึกได้หัดเนี่ย
แม้กระทั่งคิดดีก็ตาม
ว่ามีทางจะไปนั่งเบิ่งคักๆเด้อน้อยมาก
ส่วนมากมันจะไหลลงต่ำ
ใช่ ไปนั่งดูเลยต่อให้เห็นเขาทำความดีแต่ละคนเนี่ยน้อยมากถ้าจิตไม่มีสมาธิ ไม่เป็นกุศลที่ลงไปในนั้นมันไม่มีทางคิดดีหรอก มันสิตำหนิอ่ะก่อนมันสิไปตำหนิว่าผู้นั้นว่าผู้นี้ตัวมโนกรรมนี่แหละตัวดีตัดกรรมจริงๆคือหยุดกระแสตัวนี้นะไม่ได้ใช้สมาธิสงบอะไรหรอก มันถึงต้องใช้สติปัญญามาก มันถึงจะหยุดกระแสมันได้
แรกๆนี่มันก็ต้องฝืนมากเนาะ
มันสิไปฝืนนั่นอย่างล่ะ เพราะว่าสิ่งเดียวที่มันจะเท่าทันความคิดตรงนี้ได้คือเมื่อใดที่เรามีมีสติอยู่กับลมมันจะเห็นความคิดแยกออกแต่ณตอนนี้ที่เราไม่สามารถเห็นความคิดได้เพราะเรากับความคิดคือสิ่งเดียวกัน เพราะฐานที่ตั้งเราไม่มากพอเมื่อใดที่ขาดสติเมื่อใดที่ไม่รู้สึกถึงการมีลมนั่นคือคิดทันทีหลุดเข้าไปคิดทันที
ไหลไปทันที
กระแสวงจรตัวนี้ทำงานทันทีเป็นวัฏฏะหมุน กงล้อตัวนี้หมุนอยู่ตลอดเวลามือนึงมือนึงจะลองคิดเบิ่งเจ้าคิดไปยักเรื่องโอ้ยหลายก็นั่นข่อยเคยอ่านหนังสือ จำบ่ได้มันวิจัยว่าคนแต่ละมื้อนี่คิดอยู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน เรื่องอย่างต่ำ
ที่เขาวิจัยออกมา
เออจะคิดเบิ่งภพที่ละที่เนี่ย ภพที่หมุนอยู่ภายในเนี่ยวัฏฏะตัวนี้
มันน่ากลัว ถ้าคนเห็นโทษมัน
<laughs> ถ้าเห็นโทษก็ต้องมีมีฐานมีกรรมฐานจะเริ่มตรงสตินี่ขึ้นบ่แม่นว่าไปเฮ็ดกระบวนการที่สิให้มันหยุดกระแสตัวนี้เด้ แต่ณตอนนี้คือมันไม่เห็นโทษตรงนี้เลยมันเลยเหมือนกับว่าคิดอะไรก็ได้คิดเป็นปกติ ตัวนี้ทำงานเป็นปกติมันเหมือนทีเนี้ยมันเหมือน เหมือนเฮาซุ่มอหย่างสักอย่างเห็นมั้ยมันสิไปตามอนุสัยไปตามความเคยชินของเฮา ส่วนมากเนี่ยนิสัยเนี่ยมันเคยคิดเรื่องไหนมันก็สิไปคล่องนั่นแหละอาศัยตาหู ไอ้กระทบรูปใจคิดนึกปรุงแต่งคิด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 อยู่ตลอดเวลาบ่สามารถ control ภพของเจ้าของได้เลยบ่สามารถหยุดกระแสตัวนี้ได้เลย
เพราะมันไม่มีกำลัง
มันไม่เคยฝึกมันไม่เคยฝึกเคยฝืน แต่มือใดที่เฮาลองมาฝึกทีนี้ มันมันมันโชคดีแฮงเด้ที่เฮายังมีโอกาสได้ได้มาได้ยินได้ฟังได้มาเรียนรู้ยังได้มีสัญญาตรงนี้เข้าไปแน่ เพราะว่าบางคนที่บ่เคยได้ยินได้ฟังคือมันเป็นเขาเต็มที่เลย เขาจะไม่สามารถรับรู้ขบวนการตรงนี้ได้เลยว่ากะไอ้ภพจริงๆการเกิดจริงๆคือความคิดนี่แหละเกิด ความคิดอารมณ์นี่แหละเกิด <coughs> บางเทื่อมันผู้ฉลาดนี่บ่แม่นแค่ฉลาดเกิดมาใส่กรรมเกิดมาเพื่อพัฒนากรรมพัฒนากรรมกรรมชั่วให้เป็นกรรมดีพัฒนากรรมดีให้สิ้นกรรม ขึ้นอยู่กับเฮาขึ้นอยู่กับโตเฮาสามารถเลือกเฮ็ดได้เลยแต่ซุมื้อนี้ เฮาจริงจังเฮาเพียรเต็มที่ยังอย่าเห็นเป็นของเล่นเด้ คนทำจริงปฏิบัติจริงเท่านั้นถึงจะเห็นได้เห็นของจริงการได้ใช้ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานอย่าเกิดมาเล่นๆ ตายเล่นๆนะ มันไม่ได้ตายจริงนะ มันเสียโอกาสมากเลยนะเพราะไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติอีกขนาดไหนถึงจะได้มาวกกลับมาแบบมาอย่างนี้อีกเพราะมันยาวนานมากแต่ตอนนี้เรามีครบทุกอย่างแล้ว กลับไม่ฝึกไม่หัดเนี่ยมันเสียโอกาสบ่ <laughs> เครื่องมือมีแล้วแต่ว่าบ่ยอมบ่ยอมใส่มีถามบ่
มีมีคนลาวเพิ่นว่า สิตี สิตีแม่ชี
อืม
สิเว้าลาวเลยก็บ่เว้าสิเว้าไทยก็บ่เว้าว่าซั่น
หนูก็พยายามอยากเว้าลาวแต่ว่าบานส่วนใหญ่เพิ่นอยากฟังไทย เออมันก็เลยมันก็เลยเพราะว่าเว้าไทยไปเนี่ยปุ๊บมันก็ออกลาว แต่ถ้าเว้าจั่งซี้ไปเลยบัดนี้ผู้ไทยก็ฟังบ่รู้เรื่องถ้าภาคกลางภาคใต้เพิ่นก็ฟังบ่รู้เรื่อง มันก็เลย
สลับกันก็เลยสลับกัน
คือในใจเนี่ยพยายามพยายามอยากเว้าไทยแต่ว่าบัดที่นี่คล้ายๆกับว่าถ้าเว้าไทยไปปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันต้องสอนเพราะว่าหนูบ่ชินในภาษาหนูสิบ่ชินในภาษาไทยเลยเว้าก็แบบแป๊บนึงก็ลอยออกลาวคือเก่า ก็แต่ว่าก็พยายามอยู่ก็เลยสิหาครูสนทนาไทยมาเว้าไทยนำกันมันก็จึง มันก็จึงสิพอไปไทยแหน่
แน่นอนดิ
คือลาวไปนำกันเลย
ปะลาลาวก็ไปนำกันอ้อยต่อยโลดแล้ว มาพี่หน่อยถามไทยมาดู
ภาษาไทย
พากย์เสียงภาษาไทย
ภาคภาษาไทยแม่ชีเจิ้นคะเวลาที่เราเริ่มปฏิบัติใหม่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า การที่เราจะเริ่มเนี่ยก็คือเราต้องมีความตั้งตั้งใจในการที่จะเข้าไปปฏิบัติก่อนใช่ไหมคะ
สิ่งแรกที่เราควรต้องมีคือความตั้งใจนี่แหละ เพราะเจตนาตัวเจตนาตัวตัวความตั้งใจนี่แหละตัวตัวเหมือนเหมือนเหมือนเราสร้างเหตุและเหมือนเหมือนพี่หน่อยจะไปกรุงเทพอย่างเงี้ย พี่หน่อยต้องต้องสร้างเหตุก่อน คือคือมันมันเหมือนกับว่าเราสร้างความอยากมีสัญญาตรงนี้แหละเดี๋ยวจิตมันจะค่อยๆดำเนินมันจะหาวิธีการเพื่อที่จะไปกรุงเทพไม่ได้ เหมือนบางคนเหมือนเหมือนเขาใช้คำว่า โอ้ยอยากมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แต่ไม่มีบุญวาสนา ก็สร้างขึ้นสิ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราสร้างขึ้นในขณะปัจจุบันนี่เอง เราถึงอาต้องอาศัยความอยากความตั้งใจก่อน วางไว้เป็นหมุดเป็นฐานก่อน ใช้อาศัยความคิดตรงนี้แหละทีเนี้ย แล้วเราก็มาดำเนินสิ ดูว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนคืออะไร เจ้าสอนอะไรอะในเมื่อเราตั้งใจแล้ว เราจะดำเนิน เราจะเดินแล้ว เราจะภาวนาแล้วนะ เราจะเอาจริงแล้ว พระเจ้าสอนอะไร พระเจ้าสอนอานาปาน <laughs> อานาปานสติ อานาปานสติทำยังไงอะทีเนี้ย พูดไว้ชัดเจนละเอียดละออมาก ในตำรานี่เพียบเลย อานาปานสติสิบหกนั่นออกเล่าอีกแล้ว
เพราะว่าคนส่วนมากนะเอ่อแม่ชีเจิ้นก็คือพยายามที่จะหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ตัวเองมีสมาธิ
อ่า ใช
ทำยัง่ไงให้ตัวเองมีจิตสงบอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนมากจะหาวิธีแบบนี้
เพราะเขาไปส่วนใหญ่เวลาเวลาเขาเขาฟังเขาอ่านมา
อืม
มันจะมีสัญญาตรงนี้เยอะ
อืม
เพราะว่าเขาคิดว่าสมาธินี่คือความสงบ จิตนี่ต้องนิ่ง ต้องมีแสง ต้องมีสี ต้องสงบเท่านั้นถึงจะเป็นสมาธิ แต่ตัวสมาธิจริงๆคือความตั้งมั่นของจิตต่างหาก เมื่อใดที่เรารู้ทันความความที่มันอยากสงบอะเมื่อใดที่ที่เราไม่สามารถวางความคิดตัวนี้ได้ แต่เรารู้ทันมัน มันจะค่อยๆสงบเอง แต่เมื่อใดที่เราดำเนินไปด้วยความอยาก ไม่มีทางมันจะสงบ เพราะมันจะมีความคิดแทรกกันอยู่ตลอดเวลา ลิลัดลิลัดเป็นตัวนิวรณ์อะ <laughs> ลิลัด
ก็คือแทรกอย่างงี้ใช่ไหมมันจะแทรกเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็อาจจะงงกับภาษาหนูหน่อย
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าคนส่วนมากก็คือจะแบบไปเรียนก่อนแล้วมาปฏิบัติ
ใช่ แล้วส่วนใหญ่ปัญหาคืออ่านมาเยอะ ฟังมาเยอะ จำมาเยอะ พอเรามานั่งปฏิบัติจริงๆอ่ะ สัญญาตัวนี้ขึ้นมาหมดเลยนะพี่หน่อย
อืม
แทนที่กายมันทำไมคนที่ไม่ปฏิบัติเลยกับกับ กับทำได้ง่ายกว่า เพราะมันไม่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ไม่มีสัญญาพวกนี้ในใจ มันถึงไม่รู้
อืม
เหมือนเราไม่เคยรู้จักสิ่งไหนสิ่งหนึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าอันนี้ชื่อว่าอะไรความสงบเป็นอย่างนี้นะ ความเบาเป็นอย่างนี้ แต่คนที่ไม่ไม่รู้ชื่อมัน มันกลับลงไปสัมผัสกับอาการนี้เลย กลับเป็นผู้ดูกลับเป็น กลับรู้เฉยๆได้ แต่คนที่อ่านมาเรียนมาเยอะๆ ไอ้ที่สัญญาตัวนี้กลับขึ้นมาขวาง พุดอยู่ตลอดเวลาทีเนี้ย ทุติยฌานตติยฌานสงบสุขเอ๊ะเอาอยู่อย่างนั้นอ่ะ หนูนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ใครหรอก จนแบบทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย จนมานั่งพุทโธบังคับตัวเองพุทโธ จนอ้วกแตกเลยนะ ลุกจากที่นั่งเนี่ยอ้วกเลย คือบังคับจัด ทำยังไงมันก็ไม่จะสงบ จะแบบบังคับให้มันสงบอย่างเดียว เพราะเข้าใจว่าความสงบสงบสงบ แล้วจะทะลุขึ้นไปนิพพาน เข้าใจอย่างนั้นจริงๆ คืออ่านมาเยอะ เข้าใจว่าฌานเข้าฌานเข้าไปลึกๆๆๆสงบ แล้วเลยขึ้นทะลุขึ้นไป เนี่ยเข้าใจอย่างเงี้ย
อื
จนทำจนบังคับตัวเองพุทโธไม่ได้ก็เลยมานั่งมานั่งดูเฉยๆทีเนี้ย หนูเลยลองนั่งดูเฉยๆพอนั่งดูเฉยๆไปปุ๊บมันมีความรู้สึกแบบมันจะขยับหาเองมันคือเรานั่งยืดตัวตรงนั่งขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนเวลามันจะสงบปุ๊บมันมันจะหาท่าทางที่พอดีอะพี่หน่อย แล้วมันจะมีความรู้สึกมโนขึ้นเลยทีเนี้ย มันสร้างเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนหนูอยู่กลางภูเขามีแม่น้ำแล้วมันเอาความรู้สึกเข้าไปอยู่ในนั้นแค่นี้เองทีเนี้ยไม่ได้พุทโธไม่ได้อะไรไม่ดูอะไรเลยเอาความรู้สึกน้อมเข้าไปปุ๊บเงียบกิ๊บเลยทีเนี้ย เบา เย็นขึ้นมา จนจนถอนออกจากตรงนี้จึงจึงได้พูดกับตัวเองอ๋อ ความสงบจากสมาธิเนี่ยมันต้องอาศัยความพอดี มันไม่ใช่ว่าเราจะทำสมาธิเพื่อเอาความสงบแต่มันจะอาศัยความพอดีอะความสงบนิดนึงอะเพื่อที่จะเข้าไปตัวนี้คือจิตเนี่ยต้องต้องไม่ดิ้นรนอะ แต่เดี๋ยวมันจะเข้าของมันเอง มันจะเป็นของมันเอง
แต่คนส่วนมากจะดิ้นรนนะคะเพราะว่าเพราะว่าคือจริงๆแล้วว่าในในทุกข์ของแต่ละคนอะที่เขาอยากให้สงบอะมันจะเป็นทุกข์ข้างนอกหรือเป็นทุกข์ข้างในเงี้ยเขาไม่สามารถแยกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ไม่พี่หน่อยคือเขาจากการอ่านการได้ยินได้ฟังคือสงบอ่ะดีเลย เขาจะมีความรู้สึกว่าอาการสงบนี่คือดีมันจะมันจะคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญญามันเหมือนกับอยู่ในตำราคือต้องจิตสงบเขาก่อน เขาก่อน <laughs> จิตสงบก่อน
ก่อน
จึงสามารถยกขึ้นเป็นวิปัสสนาได้เนี่ยเราอ่านมาเราจะเราจะได้ยินได้ฟังเราจะจำสัญญาตัวเนี้ย หนูเนี่ยไม่ดูลมเลยนะหนูไม่รู้เลยหนูไม่รู้เลยว่าการดูลมคืออะไรรู้แค่ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่มันทำตัวนี้ไม่ได้มันบังคับตัวเองจนอ้วกก็เลยปล่อยทีเนี้ยอาศัยการมโนขึ้นมา แล้วน้อมเข้าไปเลยทำด้วยความเคยชิน พอมันทำบ่อยๆทีเนี้ยอะไรที่มันทำบ่อยๆสังเกตภายในมันทำอย่างนี้ปุ๊บมันสงบ มันแค่ระลึกหลับตาหายใจไม่กี่ทีอ่ะ มันจะรู้แค่ว่าตอนที่มันจะเข้าไปมันจะไปจับลมอยู่นิดเดียวเองแล้วมันหลุดเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วนั่งได้เป็นวันทีเนี้ยแต่ไม่รู้อะไรเลยนะพี่หน่อยรู้อยู่แค่นั้นอ่ะ
แต่มันต้องอาศัยเวลาไหมคะแม่จัน
มันหนูคิดว่ามันมันมันเป็นความเคยชินสำหรับแต่ละคนมันเป็นนิสัยวาสนาต่างหาก แล้วตัวตัวตัวที่สำคัญก็คือตัวสังเกตภายใน ว่าเรา อาการอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีความฟุ้งขึ้นมาจิตดิ้นรนอย่างเงี้ยอ่าแสดงว่าไม่ได้เราต้องหาวิธีใหม่ไม่ใช่จะบังคับมันทำอย่างเดิมบางครั้งนะเวลาคนปฏิบัติน่ะนั่งสังเกตไปเลยหายใจไม่กี่ทีอ่ะมันจะเข้าไปสงบเลยนะ แต่เมื่อใดที่บางวันเราอยากสงบทำยังไงก็ไม่สงบ แต่บางวันเนี่ยมีความรู้สึกไม่อยากนั่งด้วยซ้ำแค่พับขาเข้าเนี่ยบางทีไม่ทันอ่ะมันจะสงบมันเป็นของมันเองแต่สงบตัวเนี้ยก็ก็เป็นเป็นสมถะเฉยๆนะ เป็นกำลังของสมาธิตัวหนึ่ง ได้อะไรได้พักยังไม่ยังไม่มีสามารถมีปัญญาเห็นอะไรเลยนะแต่ก่อนเนี่ยพอมันเข้าไปสงบใหม่ๆทีเนี้ย พอมันเริ่มออกไปรู้ออกไปเห็นสีเห็นแสงเราจะลืมฐานแล้วนะลืมตัวมันจะมีความรู้ผุดขึ้นมาทีเนี้ยจิตที่มันสงบใหม่ๆได้ปฐมฌานใหม่ๆเนี่ย มันจะรู้แปลกประหลาดมากมันจะออกรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เคยเห็น ภาษาธรรมเนี่ยรู้ขึ้นมาเยอะแยะมากพี่หน่อย จนได้แบบ แล้วทีนี้เก่งเนี่ยบ้านี่ลืมตัวลืมเลยแรกๆเนี่ยว่าเราทำอะไรอยู่มันจะรู้ละเอียดละออมาก แต่ไม่รู้ตัวเองแล้วอัตตายิ่งเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นมีแต่กูเก่ง เห็นใครอยากสอนไม่หมดระวังระวังเพราะมันเวลามันสงบเนี่ยความรู้นี่มันโอ้โหครูบาอาจารย์ถึงเรียกว่าหลงรู้นี่แหละเพราะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าพอเข้าไปสงบแล้วตัวรู้ตัวนี้ มีตัวรู้ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเขาจะคิดว่าตัวนี้คือปัญญาญาณตัวนี้แหละคือตัวหลง หลงยิ่งถ้าเห็นสีเห็นแสงเห็นออกรู้ข้างนอกเยอะๆเนี่ยรู้คนอื่นด้วย มีความอัศจรรย์บวกเพิ่มอ่ะจากอัตตาแต่ก่อนเนี่ยไม่เท่าไหร่ยี่ถ้ามีตัวนี้เข้าไปนะ เริ่มเดินไม่ก้มหน้าแล้วนะ
เก่งแล้ว
เริ่มเก่งใช่เริ่มไม่ฟังครูบาอาจารย์
อย่างนี้ไหมคะที่คนเป็นอย่างนี้เยอะๆเราทำแบบ ทำให้เป็นบ้าได้อะค่ะคือแบบว่าแบบหลงตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสอน
มันมันมีโอกาสพี่หน่อยแต่ต่อให้รู้ให้เก่งขนาดไหนจะจำนนด้วยทุกข์
อืม อืม
เพราะมันจะปฏิเสธปฏิเสธทุกข์ภายในใจไม่ได้ พวกนี้ศีลจะไม่บริบูรณ์ ถ้ามีสติปัญญาจริงจะสามารถวกเข้ามาดูภายในตัวเองได้ เพราะมันจะไปเบียดเบียนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ตัวสติปัญญาตัวนี้คือมันมันไม่มีฐาน มันออกรู้ข้างนอก
เบียดเบียนที่ว่าคือไปตำหนิหรือว่า
ไปตำหนิไปคือมีแต่อยากสอนเขาเปรี้ยวอยากให้คนอื่นดีทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คือรู้หมดแต่ไม่รู้ตัวเองเลย
พระอาจารย์ที่สอนกันทั่วไปตอนนี้ก็จะมาติดอยู่ตรงนี้แหละ
เยอะมากค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเทียบนะ ก็คือว่าคิดว่าตัวเองได้แล้ว
<laughs>
ก็เลยเอามาสอนญาติพี่น้องอยู่ทั่วไปอย่างเงี้ย
แต่จิตแรกๆเนี่ยเวลามันเป็นแรกๆเนี่ย
จริงๆแล้วก็ยังไม่ไปข้ามตรงนี้ไปไม่ได้
มันอยากเห็นคนอื่นดีอยากให้คนอื่นดีอยากให้บ้านเมืองดีอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีมันเป็นกุศลแรกๆมันเป็นกุศลนะมันเหมือนปัญญาจริงๆอ่ะแต่พอไปสักพักนึงถ้าเริ่มคนอื่นไม่ฟังเริ่มโกรธนะทีเนี้ย
นั่นแหละ
มึงอ่ะบาปไม่ฟังกู <laughs> ต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนี้ ต้องถือศีลต้องมีศีลหนูเนี่ยเคยนั่งคิดเรื่องพวกนี้เชื่อไหมถ้าเป็นรัฐมนตรีนะกูจะบังคับให้ทุกคนถือศีลจะเอาศีลเนี่ยเข้ามาปกครองนู่นมันไปแบบ โอ้โหเห็นใครนี่พูด ไม่มีคนพูดด้วยพูดกับต้นไม้มันก็พูดจริงๆช่วงที่อีไม่พอเข้าแรกๆช่วงนี้นะโอ้ย คือเว่าได้เบิดเมื่อ เสียงนี่ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นว่าแม่นเว่าอยู่สิบคนอ่ะ
เสียงในหัว
คุยกันอยู่สองคนไม่
ความรู้ที่อยากจะให้ครู
คือแบบ ความรู้ที่ คือคือคล้ายๆก็ว่า ปากนี่มันบ่ทันทั้งในมันลังออกอะเปรี้ยว แล้วมันหูเมดภาษาบาหลอกบาลีเนี่ยแปลกประหลาดมาก ทั้งๆที่กูบ่เคยเรียนบาลีเลย พระเทศมานี่มันเว้าต่อกลับเป็นภาษาบาลีเลยเอ้ากูคือเว้าได้อันวะมันคือหูมันคือจังเป็นซับไตเติลในคาราโอเกะเนี่ย
แล้วตอนนั้นแม่เจ้ารู้รู้รู้สึกตัวเองไหมคะว่าตัวเองแบบแสดงออกมาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้สึกรู้แต่ว่าตัวเองเก่งมากมีแต่แบบมีใครจะมาคุยกับหนูไหม <laughs> จริงๆคุยกับพระนี่ถามเลยว่ากี่พรรษาคะ น้อยกว่าสิบหรือยี่สิบไม่คุยจริงๆพี่หน่อย
อืม
ไม่สมศักดิ์ศรีเหรอคะ
ไม่สมศักดิ์ศรี
ตำรามา
คือต้องเป็นพระมหาเหมือนครูประเทศอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยยางใส่กันเลย นางคาถมาใส่กันอ่ะ
เขามีตำรามาเต็มเลยใช่ไหม
หนูเคยคุยกับพระเนี่ยตั้งแต่ก่อนจะออกบิณฑบาตตีห้าจนถึงห้าโมงเย็นพระองค์นั้นไม่ได้บิณฑบาตไม่ได้กินข้าวด้วย จริงๆนั่งคุยกันเนี่ยแบบเสียงนี่ก็จนโอ้ย
คุยเรื่องเรื่องเรื่องธรรมะนี่เหรอคะ
เรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัตินี่แหละเข้ายังไงออกยังไงเนี่ย
อืม
แล้วตีวงล้อมนั่นโน่นนี่เอาภาษานี่แหละ
อืม
แล้วแม่เจิ้นกลับเข้ามาได้ยังไงคะ
จนมันมันมันเอื่อมละอามัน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 เป็นอยู่สักพักใหญ่ๆเป็นปี แต่มันจำนนด้วยทุกข์เปรี้ยวมันเหมือนกับว่าพอพอพูดไปเยอะๆแค่เขาพูดนิดนึง ไม่พอใจอ่ะทั้งในนี่บึ้มบึ้มคือคล้ายๆกับแบบกดอารมณ์เจ้าของแต่หูนี่แดงขึ้นหมดแหละแต่ว่าเหมือนกับกูเป็นอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำกูได้เองแต่ว่าทั้งในเนี่ยโอ้ยพอแห้งแล้วก็เลยบอก แสดงว่ากูต้องทำอะไรผิดแน่ๆ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆถ้าเป็นปัญญาจริงๆทำไมทำไมกูยังทุกข์มากอยู่เลย และอารมณ์มันเหมือนกับจะแรงขึ้นเรื่อยคือมองหน้าคนแค่เขามองหางตาเนี่ยเอาละข้างในเนี่ยจะไปหาเรื่องเขาให้ได้เริ่มนิสัยสันดานเดิมเริ่มแบบ
แต่ในขณะเดียวกันมันมีตัวสังเกตเหรอคะถึงเห็นสิ่งเหล่านี้
เห็นสิมันจะไม่แสดงอะไรคือมันจะมีมายาซ้อนไว้อยู่ตลอดเวลาเปี้ยวมันจะไม่แสดงอะไรที่แบบว่าคนคนนี้ชอบอย่างเงี้ยมันจะแสดงให้ดู มันจะทำให้ดู
เพราะว่ามันเห็นใช่ไหมคะว่าคนนี้ชอบ
แมน มึงมากินตำบักฮุงมึงมักฟังแบบสลวยนะโอ๊ยกูสิเว่าให้มึงมันจะมีตัวนี้ซ่อนอยู่คือทีเนี้ยพอพอมันเริ่มเห็นพี่หน่อยมันก็ทุกข์
คือแบบ
พอพอตัวเนี้ยถ้าเราเห็นจริงๆมันเป็นตัวศีล มันจะไม่สามารถพลิกแพลง ออกไปได้แต่ไอ้ที่พลิกแพลงออกไปได้เนี่ยคือศีลตัวนี้ยังไม่เป็นอธิศีล
อืม
มันเลยเบียดเบียนตัวเองอยู่ มันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งปฏิบัติ ยิ่งโกรธยิ่งหงุดหงิดยิ่งยิ่งจะบ้าทีเนี้ย
ที่ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอัตตาที่เรามีเยอะใช่ไหมคะ
โอ้ยอัตตาเยอะมากอัตตาเยอะมาก ยิ่งปฏิบัติยิ่งใหญ่ คือจะมีขนาดแบบ กูเป็นทั้งแบบโสดาบันสกิทาโอ้ยวันนี้กูเป็นอนาคาโอ้ยวันนี้กูลดลงมานิดนึงกูเป็นสกิทาเอาอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยวันนี้เดี๋ยวกูเป็นแค่โสดาบัน มาเลียว่าอะไรถอยเข้าถอยออก แล้วที่มันตลกคือมันมีแต่การได้การมีการเป็นกูมีปัญญามันจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วมัน
กูเก่งกว่าทุกคนใช่ไหมเพื่อน
ใช่ แล้วไปไหนคือขนาดพระเนี่ยความรู้สึกเรายังเก่งกว่าเขาเลย คืออัตตาเราเยอะมากแล้วมันไม่ฟังใครเลย มันทำเหมือนฟังนะทำเหมือนนอบน้อมแต่ข้างในไม่มีไม่ฟังเลย
เป็นนานไหมคะแม่เจิ้น
นาน
โอ้แล้วเวลาเวลาที่มันกลับมาแล้วคะมันมันทุกข์แล้วมันแก้ยังไงอะคะ
เป็นอยู่หลายปี มันยังไม่มันคือเริ่มหนูเริ่มเบื่อตัวเองพี่หน่อยแล้วหนูหนูเลยหนูเลยเลิกเลยเลิกปฏิบัติเลิกไปวัด หนูก็แค่ทำทานทีเนี้ยเพราะหนูคิดว่ามันหนูต้องทำผิดอะ ถ้ามันไม่ผิดมันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พุทธเจ้าสอนว่าถ้าถ้าทำถูกมันต้องดับทุกข์ได้ในขณะปัจจุบัน แสดงว่ามันเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องเรื่องเล่ากันเฉยๆคิดอย่างนี้เลยนะแต่เชื่อไหมพอเราความรู้สึกว่าเราไม่ทำอะไรละ เราเลิกและเราไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่นั่งสมาธิไม่ภาวนาไม่พูดทำแต่มันก็ยังอยากติดแสบพอมันพูดเยอะๆมันจะอยากพูดมากเห็นใครเนี่ยมันจะอยากพูด
แต่ช่วงที่เลิกนี่คือคือต้องพูดไหมคะช่วงที่แบบว่าเราเราเลิกทำเงี้ยพูดไหม
ยิ่ง ก็ยังมีโอกาสนิดนึงคือพี่หน่อยเชื่อไหมมันจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่เหมือนคนปกติได้แฟนอยู่ที่บ้านยังบอกเลยว่าเวลาจะหาเรื่องเข้ามาคุยกับเราคือไม่รู้ว่าจะตั้งเรื่องอะไรเพราะไม่มีเรื่องที่จะคุยเรื่องเดียวที่เราคุยได้คือธรรมะ มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างยากเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ย
มันเหมือนตอนที่เป็นคือกดเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่คุยกับใครก็คือจะคุยแต่ทำนองแบบอย่างนั้นอย่างนี้ออกรู้ไปหมดอะ แต่ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกตัวเลยจนพอเราเลิกปฏิบัติอะไรทีเนี้ยไม่ทำอะไรเลย ความรู้สึกกลับอยู่ภายในกลับรู้สึกแบบอยู่ข้างในเอ้าตอนคือคล้ายๆกับมันมันมีจากกำลังสมถะที่เรามีไว้แล้ว แต่ตอนที่เราปฏิบัติคือเรามีแต่จะเอามันเลยเนื่องไปด้วยตัณหาตลอด พอเราทิ้งทีเนี้ยทิ้งโคมคือทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมามันกลับมาดูของมันเอง กลับมาดูภายในแต่ตอนนั้นไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ไปถามถามคนอื่นเคยถามครูบาอาจารย์ว่ามันมีเหรอฐานของจิตที่มันอยู่หัวใจเต้น เพราะหนูเนี่ย ไม่ว่าหนูจะทำอะไรความรู้สึกจะปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ข้างในใช่ไหมคะ
อยู่ข้างใน นอนแนบคือรู้สึกทั้งหมดเลยคือเอาความรู้สึกไปจับตรงไหนเนี่ยเห็นเส้นเลือดเห็นชีพจรเต้นเต้นอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ด้วยสมถะที่เราเคยเคยทำมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ มันคล้ายๆกับมันมันก็ประมวลรวบยอดคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ มันไม่ได้เสียหายหรอกแต่มันอาศัยการที่เราเข้าไปหลงนี่แหละมันถึงได้เรียนรู้แต่ในขณะที่เราหลงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราหลงสิแต่พอเราทิ้งแค่นั้นเองเราไม่ดำเนินไปอ่ะ มันกลับมันกลับเป็นขึ้นมาตลกตรงนี้แหละเนี่ยจิตเนี่ยเพราะอะไรเพราะเวลาเราทำเราภาวนาเราทำเพื่อจะเอา เราไม่เคยทำที่มันเป็นหน้าที่เราไม่เคยทำเฉยๆ ดูเฉยๆไม่มีเลยนะ มีแต่จะได้จะมีจะเป็นจะเอาแม้แต่สภาวะธรรมก็เป็นของเรา เราเคยได้สภาวะเนี้ยสังเกตดูนะ หนูเนี่ยเคยได้อย่างนั้นหนูเคยได้อย่างนี้เพราะมันมีแต่การได้การมีการเป็นมันเลยไม่มีการถอดถอนอะไรเลย แต่เมื่อ เมื่อพอมันคล้ายๆกับตัวตัวสติปัญญาข้างในตัวจิตข้างในมันก็หาทางออกของมันเหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าไปหลงเนี่ยมันได้เรียนรู้ มันไม่สามารถทำขบวนการรู้โดยการทำเข้าไปถูกเลยได้ มันเรียนรู้จากการเข้าไปหลงนี่แหละ ยิ่งหลงเยอะยิ่งรู้เยอะไม่มีทางที่จะปฏิบัติแล้วถูกเลย ต่อให้พูดให้เข้าใจเหมือนเราใช้คำว่ามีสติอยู่กับลมไปนั่งดูจริงๆเพราะนิสัยวาสนาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะตัวสติปัญญาจริงๆคือตัวสังเกตภายในทีเนี้ยตัวนี้สอนกันไม่ได้
อืมถ้าอย่างนั้นคือคนที่หลงก็คือจะต้องมีมีของตัวเองที่สามารถที่จะแก้ปัญหาตัวเองได้ใช่ไหม
สังเกต สังเกตเพราะอะไรพี่หน่อยสังเกตดูนะหนูย้อนไปดูหนูเนี่ย ขนาดหนูไม่ไม่รู้ไม่มีครูบาอาจารย์เลย หนูทำไปเฉยๆของหนูคือหนูพุทโธไม่ได้หนูมาสังเกตว่าอ๋อ มันต้องทำอย่างนี้มันถึงจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่แหละคือตัวสติปัญญาจริงๆ คือตัวสังเกตภายในเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะฝืนทำอย่างเดิม ไม่มีผลอะไรแบบไม่ก้าวหน้ายังไงเราก็ทำอีหลอบเดิมเราต้องพลิกแพลงหาสังเกตภายในว่าเราอ๋อเราอยู่อย่างเงี้ยเรามีสติเพิ่มขึ้นนะความคิดเกิดขึ้นน้อยลงเราเท่าทันอารมณ์มากขึ้นไม่ออกไปมากขึ้นความโกรธทุกสิ่งทุกอย่างเบาบางลง
มันต้องคอยสังเกตในเวลาที่เรา
มันต้องสังเกต
ที่เราปฏิบัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวความรู้สึกตัวตัวสติปัญญาจริงคือตัวซ่อมตัวสังเกตอะถ้าเป็นบ้านเฮาก็ซ่อมเบิ่งอะซ่อมเบิ่งเจ้าของเด้มันไปซ่อมผู้อื่น <laughs> เพราะว่าความความเคยชินเนี่ยความเคยชินเนี่ยมันออกทางนอกมันสิไปซ่อมผู้อื่นมันสิฮู้มัดไผเป็นจังไดเขาใส่เสื้อสีหยังมื้อนี้เขาเว้าความใดก่อนมันฮู้มัดจิตเนี่ย ยิ่งคนที่มันเกลียดมันยิ่งรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเขาเกือบทั้งหมดน่ะมันตลกไหม แทนที่ อันนี้เหม็นนะเนี่ย มันจะเดินหนีไม่ใช่ดมหา <laughs> ขี่ไผว่าขึ้นลงตาว่าเนี่ย
รู้รายละเอียดเยอะ
เออเพราะอะไรจิตนี่มันหาเหตุมันจะสร้างเหตุสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาในใจให้เราได้ตลอดเวลา
แต่มันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือเป็นเรื่องทุกข์
เพราะมันไม่รู้นี่แหละพี่หน่อย เมื่อใดที่มันไม่รู้นั่นแหละมันถึงหลงมันมีแค่นั้นจริงๆ เพราะความไม่รู้นี่เองมันถึงมีโลภมีโกรธมีหลง มีความกลัว มีความรัก มีความเกลียด มีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเนี่ย เพราะความไม่รู้ แม้แต่ความเป็นเราที่เรายึดถือร่างกายนี้ใจนี้เกิดจากความไม่รู้นะ ไม่รู้ชัด จิตคืออะไร จิตคือผู้รู้อารมณ์นะ แต่เราปฏิบัติเนี่ย เราเป็นผู้รู้อารมณ์ไหม อะไรเกิดขึ้นเราเป็นผู้เป็นเลยนะ ของกูเลยนะ กูป่วย เขาว่ากู กูได้ กูมี กูเป็น กูละ แม้แต่นิพพานก็กูจะไปนิพพาน มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมด แต่เมื่อใดที่เรามีสติ แต่ละขณะ ขณะ ขณะ ตัวกูกลับค่อยๆหมดไป หมดไป หมดไป มันเลยสวนทางกัน อันนึงดำเนินไปด้วยตัณหา เพราะความไม่รู้ชัด เพราะอวิชชา ก็เลยเป็นคนละเส้น เหตุเหมือนกันแต่ผลคนละอย่าง ใกล้เคียงกัน เป็นแค่เส้นบางๆ เป็นม่านนี่แหละ บัง บังภายในเรานี่แหละ แหวกเปรี้ยว <laughs> อย่าไปแหวกแต่อย่างอื่น
แหวกม่านค่ะ
แหวกม่าน
จอดยังคะ
<laughs>